โอเคครับทุกคนก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เราผิดคำรุชอบนี่นะทุกคนก็กลับมาทำเองก็เปิดตัวหน่อยละกันวันนี้ มาครับทุกคนก็วันนี้ผมก็จะมาทำคอนเทนต์อีกคอนเทนต์หนึ่งทุกคนเพิ่งคิดได้นะทุกคนก็คือแบบ เราจะ1-1กันโดยใช้แค่ไอวอลนะครับทุกคนสนใจไหม <laughs> บ้าว่าคนบ้าเลย1-1โดยไอวอลไม่รู้จะชนะกันยังไงนะทุกคนน่าจะให้วงบีบกันนะทุกคนก็ เราไปดูกันครับทุกคนเราเขาเชิญมาทุกคนว่าเราจะชนะกันด้วยแหละไอวอลอย่างเดียวได้ป่ะทุกคนสงสัยไหม สงสัยไหมอ่ะวางเล่นเลยอ่ะ ตึ๊ดมาดีมาสู้กันยังไงก็สู้ด้วยไอ้บัวเนี่ยมา คือคนเรามันต้องฉลาดจริงๆนะ <laughs> กูมาอวดไอ้วอลกันมากกว่า ประเด็นผมขอยึดจุดยุทธศาสตร์ที่ดีที่สุดก่อนตรงนี้วงมันจะบีบประมาณตรงนี้เดี๋ยวเรากันไว้กันทางไว้ไม่ให้เขาเข้ามา ไม่ให้เขาโอ้เขาเข้ามาเขาเข้ามาได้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 โอ้สวยละสวยละ ออกไม่ได้ออกไม่ได้ออกไม่ได้ เอาไปผมตั้งไว้ไม่ให้เขาเข้าแค่นั้นเอง เพราะวงมันมาแล้ววงมันมาแล้ว ประเด็นนะกูจะขังตัวเองครับป่ะเนี่ย อ่ะสวยแล้วไปทุกคนกูขังตัวเองว่ะ ผมตาย <laughs> เอาโคตรฮาเลยผมสวยแล้ว ทุกคนครับเปิดมาเกมแรกผมก็แพ้แล้ว เปิดเลยนะ เกินไปครับโอ้เกินมาเกมแรกก็แพ้แล้ว นะทุกคน ไม่ให้เข้าไว้ไม่ให้มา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  กันทางไว้กันทางไว้เดี๋ยวเขาเข้าเดี๋ยวเขาเข้าอ่ะ โอ้ยอย่ายิงปืนดิ เฮ้ยเดี๋ยวมี damage นะ จะไม่ให้เขาเข้าทุกคน เฮ้ย เราจะกั้นเขาไว้ ไม่เข้า กันไว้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 เอ้ยนี่ไงเข้านี่ไงได้เข้านี้ได้เข้านี้ได้เข้านี้ได้ว่ะ สวยละ สวยละ ชนหน้าไว้ ครับอ้าวมาเขายึดจุดยุทธศาสตร์ไว้ดีมากเลย มารู้สึกว่าเหมือนจะเน้นความชำนาญนะครับทุกคนผมบอกเลยว่าความชำนาญด่านนี้ผมไม่มีครับ เพื่อนเราคิดอยู่นี้เพื่อนงั้นเดี๋ยวเรา กั้นไว้กันไว้กันไว้กันไว้เดี๋ยวนายเข้ามา ไม่เข้าไม่เข้าไม่ให้เข้าโอ้ย กันไว้กันไว้เดี๋ยวเขาเข้ามาทุกคนเดี๋ยวเขาเข้ามา สวยแล้วกู สวยแล้ว ปั๊มยาครับปั๊มยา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  เอื้อแปะเอาตายคู่ <laughs> มาถึง ไอ้ผมชนะได้ไงอ๋อตายคู่อ๋อตายคู่ อ๋อตายคู่ตายคู่ทุกคนตายคู่ตายคู่ คือผมต้องปั่นยาก่อนปั่นยาก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวแปะ นี่ทุกคนด่านนี้ไอ้วอลจะจบมันจะจบอยู่ประมาณตรงนี้นะทุกคน นี่ประมาณตรงนี้นะประมาณนะ อย่างนี้ บอดี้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 มาอะไรบ้างนึงเดี๋ยวเต้นโชว์เต้นโชว์เต้นโชว์ เต้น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  เต้นโชว์ทุกคนเต้นโชว์เต้นโชว์ อ่ะส่วนแล้วอ๋อเขาขึ้นรถได้เอาผมขึ้นรถไม่ได้ อันนี้ก็ขึ้นได้แล้วนี่ไง อ่ะขึ้นได้ละ เต้นโชว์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  เต้นโชว์เต้นโชว์อ้าวเต้นอยู่ไหนวะ ประมาณตรงนี้นะทุกคนประมาณตรงนี้ผมกะว่าอยู่มันอยู่ประมาณตรงนี้นะทุกคนวงบีบแล้ววงเริ่มบีบแล้วบีบแล้วมา มันจะตกเหรอ โอ้จะขังกันหน่อยโอ้ เกินผมไม่น่าไปวางไอ้วอลให้เขาเลยทุกคนไม่งั้นผมขังเขาได้แล้วจริง ทุกคน ผมกะไว้แล้วว่าวงมันต้องอยู่ประมาณตรงนี้ทุกคน ผมพันยาแล้วทุกคนผมพันยาแล้วผมพันยาแล้วกดไอล็อกด้วยกดไอล็อกด้วยไม่อยู่อ่ะโอ้ไม่อยู่ โอ้แล้วเขาเหลือเยอะกว่าผมอีก <laughs> ว่าแม่งไร้สาระที่สุดแล้ว เอาไอ้วอลออกไปให้หมด สวย ทุกคนไอวอ โอ้ทุกคน โอ้ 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 ไปวงมาแล้วไปวงมาแล้ว ทุกคน วง ผมเอ้าผมไอ้ผมสู้ไม่ได้เฮ้ย โอ้โหเลือดเหลือโอ้โหไอ้ผมสู้ไม่ได้จริงจัง โอ้เกิน กูจะมาแพ้ปั๊มยาหรือไงวะเนี่ย ไอ้วอเอ้ยบังไว้ก่อนเลย เฮ้ยวงมาแล้ววงมาแล้ววงมาแล้วประมาณ แถวไหนวะ ไปดิ กะวงไม่ถูกโอ้ย โอ้ผมตายก่อนวะทุกคนผมไม่มีผมเนี่ย เอา ไอ้ผมไม่มีไอ้เนี่ยเอ้ย ทำไมตานี้ผมแพ้วะ เดี๋ยวบอกว่าตายก่อน 0.01 วิทุกคนไม่เอานะ นั่นไงการไอ้บอกแป๊บๆเพราะรู้สึกว่าเคยมา1-1ครับ ไม่เคยมา1-1เดี๋ยวเคยมาเล่นครับทุกคนแล้วมันมาจบตรงนี้ครับทุกคนก็คือแบบ ตรงนี้แหละทุกคนรู้สึกใจกลางสุดแล้ว เป็นเดี๋ยวบล็อกทางขึ้นเขาก่อน ผมจะต่อหอคอยครับทุกคน ทุกคนครับผมว่างขนาดไหนผม ทุกคน ดูฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นว่างขนาดไหนเลยครับ ว่าคิดคอนเทนต์อะไรก็ไม่รู้อ่ะมันทำยากนะทุกคนคิดว่าทำอะไรเงี้ย ตัวอย่างหนึ่งคือมันไม่สนุกด้วยแหละ เฮ้ยทุกคนผมคือตรงกลางเปล่า เฮ้ย เขาโดนก่อนผมบอกเลยว่าผมเนี่ยผมภูมิใจมาก แน่นอนอยู่แล้วไอ้ยาวจะกู้ของแน่เออ เฮ้ยหรือผมจะโดนวะ ไปซวยแล้ว ไม่แม่นวงฐานนี้ด้วยด่านนี้ผมไม่แม่นนะทุกคน ผมได้คำนวณแล้วครับทุกคนว่ามันต้องอยู่แถวๆนี้แหละ มันไม่น่าจะมากเกินกว่านี้แล้ว โอ้ยเขาออกมาได้โอ้ย คุณครับมันต้องจบประมาณแถวๆนี้เนี่ยแถวๆนี้แถวๆนี้แถวๆนี้ ประมาณแถวๆนี้ทุกคน เขาคำนวณมาดีแล้ววะ เอา กูจะออกไงอ่ะ เอาสวยแล้วไปสวยแล้ว เฮ้ย ไปวงมาแล้ว วงมาแล้ว กูจะออกไงวะเนี่ย โอ้จะออกสวยแล้ว ทำอย่างนี้ได้ ทุกคน ทุกผมแพ้ว่ะทุกคนผมแพ้ว่ะ ไม่น่าเล่นเยอะเลยผมแพ้อันเนี้ย อันนี้ผมแพ้จริงจังทุกคนโอ้ โหเกิน นะ โอ้ทุกคนผมแพ้จริงจังอ่ะเมื่อกี้คือแพ้สะทุนมาก เกมที่3กับเกมที่5ทุกคน ไม่รู้ว่าซื้อเกาะไปแล้วมันจะช่วยไหมทุกคน ไอเดี๋ยวซื้อสไนไปดีกว่าทุกคนเอาไว้เจาะไอวอลดีกว่า มีปัญหาคือโดนคนข้างใน โชว์เทซะหน่อย ประมาณผมกะไอวอลอยู่ประมาณตรงนี้ครับในสถานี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 เอ้ยตรงประมาณตรงนี้ตรงนี้พอดีทุกคน น่าจะประมาณตรงนี้เอ๊ะ เอ๊ะ แปลว่าเดี๋ยวเขาเข้ามา มาอุ้ย อ้าวสวยแล้วกู <laughs> ทุกคนครับ <laughs> ผมสรุปออกมาแล้วครับว่า ตอนสุดท้ายกูตายโง่ <laughs> ก็ทุกคนครับทุกคนก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยทุกคน damage 10 15นี่ผม damage จะมาจากไหนวะเนี่ย วงกินล้วนๆเนี่ยผมไม่ได้ทำอะไร damage อะไรเลยเนี่ย What the fuck ก็ทุกคนครับสุดยอด มาครับทุกคนรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับผมบอกเลยว่า <laughs> ปัญญาอ่อนมากคอนเทนต์โง่ๆคอนเทนต์ลาๆคอนเทนต์ขยะ ก็ทุกคนครับก็เจอกันทุกคน see you bye bye ครับเป็นคอนเทนต์ที่ไม่มีประโยชน์